แล้วครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยเลยครับวันนี้ก็
นี่ผมเองสมัยนะครับผมนี่ก็จะมารีวิวผลใหม่เนาะเป็นผลเลิฟเนาะราคา1 ล้านเบลีนะครับโอ้
เดี๋ยวไปเลยฮะ ไปต่อเลยดิ
ก็มาเริ่มเลย
ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว
รีวิวผลเลิฟนะครับ
ผลใหม่นะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่เกาะแล้วเกาะแชงคูดโง่ๆที่ไม่รู้จะเกิดตอนไหน นะฮะ
เนี่ย toxic เนี่ยโอ้ใช้ไม่ได้ toxic
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแชงคูด ซึ่งผลใหม่นะเป็นผลของโบไอแฮงค็อกนะซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่1 ล้านเนาะ1 ล้านเบลลี่
ดี
บ้านเบลลี่มันแพง เพิ่งฟาร์มเสร็จเมื่อกี้ ก็เราจะมารีวิว skill แรกกันเลยนะ skill แรกประกันเหมือนยิงกระสุนโง่ๆไป แต่ถามว่าโดนไหมไม่โดนเนาะ มันน่าจะ bug อยู่อะ มันไม่ทำ damage อะ นี่ skill หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ cooldown เร็วอยู่เนาะส่วน skill สองเป็นการแบบ ปล่อยคลื่นแบบนี้ไปเนาะ
โอ้มากเลย
โง่จริงๆมาสู้กับเห็ดโง่จริงๆ
ก็ cooldown ก็จะนานอยู่นิดนึง
โคตรจริงๆไม่จะโดนด่าโคตรจริง
นี่ ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill สามเนี่ยเป็นการแบบเหมือนปล่อยอะไรไม่รู้ออกเป็นรัว
ๆโอ้
มาดิเอามาดิ
cooldown อย่างนานเลย
มาดิ โอ้ย
ดูผลที่ฟาร์มดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ดีกว่าไอผลโกโมโกโมอีก
โอ้วะ
ประมาณนี้เลย
ไม่เห็น
ส่วน skill V นะเป็นการแบบเหมือนเตะไป
เฮ้ย
แล้วขึ้นไปรอบข้างๆเนาะเนี่ย
นี
เฮ้ยสวัสดี่ครับพี่น้อง
damage ก็รัวอยู่พอสมควรเนาะ
เล่นทำไมครับ
มันจะเหลือหนึ่งเย็ดแม่
ใครดู
เย็ดแม่แอะ
โม ดู น้องผมว่า
ไคโดกำลังั
คร บ
ไคโดกำลังวิ่งมา
ก็ไปช่วย
ที่นี่
นี่เออจะเราต้องโดนกันนี่หว่า
เปิดขีดก่อน
โกง
เราลองไปทักทายดู
เดี๋ยวก่อน
ได้ กูได้ปืนมีดเอง
เร็ว
นี่เนี่ยไม่ใช่
เนี่ยปืนมีดเนี่ยก็นี่ก็ปืนมีดเนี่ย เออนี่ก็ปืนมีดอ่ะ
ไปเอามีดแป๊บ
อันนี้ปืนติดมีดนะมีดติดปืน
What do you
เหมือนกันเลยเนี่ย
ขึ้นไปไหนวะ doing เนี่ย
ตกใจ
วันนี้เปล่า
กูได้ล็อกสไน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไปสิ แต่พวกเก่งนะ
ไม่รู้อะเดี๋ยว แป๊บนึง
ตัดหน้าไป แปะ
เขาน่าจะมารอแชงคูดแหละแล้วเราก็ทำการรีวิวต่อไป skill V ก็จะเป็นการแบบวันนี้เนาะ การปล่อยคลื่นรัวๆ CC ก็ X ก็ Z
ติดก่อน
นะครับ skill คร่าวๆของมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ
โอ้โหมันยิงละก้าวดูมัน